ทำได้อะไรทำได้อะไร
ตรวจตรวจอะไรตรวจอะไรลึกลึก
เร็ว
ตรวจว่าผิวเป็น
ลึก
ทำเวลา
อะไร
เออตรวจได้ล้ำลึกมากเครื่องนี้จะตรวจได้ล้ำลึกมากเขาจะรู้ถึงสภาพผิวของเราว่า
อ่ะ อ่ะ ค่ะ
ผิวของเราเนี่ยเป็นผิวประมาณยังไง
อ่ะไปละ
บางคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าผิวตัวเองเป็นยังไงก่อนที่จะไปลงแบบทำเครื่องอะไรต่างๆใช่ไหม
เออ อืม
เครื่องนี้เนี่ยเขาจะทำให้เรารู้เลยว่าเราเป็นคนผิวมัน
อืม
ผิวแห้ง
อืม
ผิวผสมอย่างผมเนี่ยเป็นคนผิวผสมผมก็จะเล่าหลายๆที่ผมผมรู้เพราะว่าผมได้ตรวจเครื่องจนัทโปร
ค่ะ
พอตรวจปุ๊บเนี่ยเรารู้เลยว่าผิวเราเป็นผิวผสมช่วงหน้าร้อนหน้าเราก็จะมัน
ค่ะ
ช่วงหน้าเย็นหน้าหนาว
หน้าหนาวหน้าหนาว
หน้าหนาวผิวเราก็จะแห้งแล้วก็จะเป็นขุยได้ง่าย
แห้ง เออใช่ใช่
ปัจจุบันนี้ทุกคนก็
ยัง
ช่างแต่งหน้าเขาก็ชมนะว่า ผิวหน้าของเราเนี่ย
เอ้ยเออทำไม
ผิวหน้าของเราเนี่ยดีขึ้นแข็งแรงมากขึ้นเพราะได้การดูแลจากยูเรนัสคลินิก
ทำไม อ่า ใช่ อืม
สิวเสริมเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นสิวนะทุกคนผมเคยเป็นสิวเสน่ห์มาก่อนนะ
ใช่ สิวเสน่ห์ด้วย
อันนี้เรื่องจริงนะ
ยังไงคะ
ใครพูดถึงผมเนี่ยเขาก็ต้องพูดถึง
ไม่ไม่ สิวเสน่ห์เพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นเลยเมื่อกี้เป็นจุดแดงๆข้างปาก
ยุงกัด ยุงกัด
ร้องเพลงอยู่ยุงกัด
ยุงกัดยุงกัดใช่ ยุงก็โอ้ยทำไมไม่มุกกัดวะว่า
อ่า
ไอ้บ้าเอ้ย
อ่ะเอาเป็นว่าตรวจผิวหน้าเนี่ยมันมีมันเห็นมันเห็นรู้หมดเลย
ตรวจผิวหน้า พอตรวจแล้วเนี่ยเขาจะตรวจได้ล้ำลึกมากชั้นผิวหนังของเราเป็นแบบไหนเขาจะรู้นะครับผมเขาจะรู้แล้วเราคืออยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าตรวจเครื่องนี้แล้วเราจะได้ไม่ต้องแบบเสียเงินซ้ำซ้อน
ค่ะ อ่าฮะ เออใช่
เราจะรู้ว่าผิวหน้าของเราควรที่ต้องดูแลรักษายังไงกำลังจะมีภาวะกระฝ้า
อืม อืม
หรือเป็นสิวหรือเป็นผิวแบบไหนเราจะได้รู้เสียเงินแค่ครั้งเดียวแล้วจบ
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
เพราะที่นี่เขาไม่เลี้ยงไข้นะฮะ
อ่าฮะไม่มีการให้ทานยาอะไรใดๆไม่มี
ดูแล ไม่มีฮะดูแลจบแล้วจบเลย
ค่ะ
อย่างตัวคูเซลเนี่ยกลับไปหน่อยพอตรวจเสร็จมาทำคูเซลทำไปเรื่อยๆผิวหน้าของเราจะแข็งแรงมากขึ้นจะปรับสมดุลผิวผิวผิวหน้าของเราเนี่ยได้ดีขึ้นมากๆนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่พนักงานของเราได้เลยนะครับผม
อืม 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 อ่า ใช่แล้วภายในอีเวนต์ตรงนี้จนถึงวันพรุ่งนี้แล้วก็มีโปรดีๆรออยู่ด้วยในราคาเปิดตัวร้านสาขาใหม่ตรงนี้นะที่หาดใหญ่ด้วยนะคะ
ต้องถูกต้อง ครับผม
อ่ะช่วงนี้นะคะแน่นอนว่ามาถึงตรงนี้แล้วเมื่อกี้วกไปให้คุณสวัสดีได้พูดคุย enjoy เรื่องของชั้นสี่นิดหน่อย
นี่
แวะขึ้นไปที่ช็อปของเรานะคะชั้นสี่ขึ้นไปดูบรรยากาศแล้วเป็นยังไงบ้างคะสาขาใหม่ของเราที่นี่
ต้องบอกว่าสวยแบบเขาเรียกว่าอะไรคือหนูเป็นคนชอบขาวดำอยู่แล้วเข้าไปจะให้ความรู้สึกที่หรูหราแล้วก็แบบสงบมีความ
ค่ะ
private
ค่ะ
ถูก
มากๆ
กว้างด้วย
กว้าง
ข้างหน้ากว้างเลย
กว้างเลย
มีพื้นที่เลย
วิ่งเล่นได้เลย
วิ่งเล่นได้ถ้าเกิดว่าใครที่พาลูกมาก็ฝากลูกกับพี่ๆพนักงานดูแลดีครับ
อ่า ถ่ายรูปได้ เอ้ยเขาดูแลดีใช่ค่ะ
ขนมลูกอมมีครบหมดเลยน้ำดงน้ำแดงมีให้
ครบหมด ใช่เอ๊ะน้ำแดงที่มันตั้งอยู่ที่หิ้งไม่ใช่นะ
<laughs> ไม่อันนอกเลยนะ
อ่ะอ่ะ โอเค แล้วก็มีเรื่องของแพทย์ด้วยมีคุณหมออยู่ที่คลินิกของเราประจำอยู่ที่คลินิกของเรานะคะอ่ะ
ใช่